สวัสดีครับผม อยู่กับผมจัมรักรถไถซิ่งนะครับ ก็อยู่กับไอ้อ้วนคลิปสองนะครับ ก็เจอฝนถล่มหนักเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนหน้างานนะครับ จากตัด ตัดสวนนะครับ ตัดไร่นะครับ ตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยรถเยอะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาตัดนานะครับ ดูจากน้ำฝนตกเมื่อกี้นะครับ ลงจากดอยมานะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ ดูทรงผมไอ้อ้วนนี่ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ บุน้ำฝ่าฝนมาเลยนะครับ <laughs> มาตัดหญ้านานะครับ สองไร่นะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีอะไรในพงหญ้าไหมนะครับ โอ้ถ้ามีงูสิงนี่สุดยอดเลยนะครับ ของกินของภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวจับตาดูครับว่าแปลงนี้จะมีอะไรไหมนะครับ ถ้ามีนี่วิ่งลงจากคันสะนี่ไปเลยนะครับ ก็อยู่คันสะนะครับข้างบนนะครับ ฝนก็กำลังจะมาอีกนะครับ หน้างานสิบห้าไร่ก็เมื่อวานก็ไม่เสร็จนะครับ ต้องรอแห้งนะครับ รอหลายๆแดดนะครับ กว่าจะไปเก็บได้นะครับ ฝนตกเยอะแล้วก็แดดออกนะครับ ฟ้าหลังฝนนี่ย่อมสดใสเสมอเลยนะครับ ดูบรรยากาศครับ ก็ถ้าพูดถึงหญ้าหญ้าตอนฝนไม่ตกนะครับ กับหญ้าฝนตกนี่ หญ้าฝนตก ก็จะ ยากยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเกือบเป็นเหนียวๆเลยนะครับ ถ้าอยู่เป็นก้อนนี่รู้เรื่องเลยนะครับ วันนี้ขับรถวันนี้ชิลมากเลยนะครับ บรรยากาศนี่น่ารับมากครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับ เหลือแต่ตรงกลางครับว่าจะมีอะไรไหมนะครับ ผมว่าถ้ามีนี่น่าจะออกแนวนี้แน่นอนครับ ก็จะตัดยากอยู่นะครับ คือว่าจะเป็นร่อง ร่องปลูกแตงนะครับ แตงไทยนะครับ มือต้องอยู่กับ control นี่ตลอดนะครับ ปล่อยไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนนาที่ปลูกข้าวนะครับ ก็แปลงแรกก็เสร็จนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูแปลงต่อไปครับ แปลงสุดท้ายครับ <laughs> ยังไม่มีวี่แววอะไรเลยนะครับ